ปาฏิหาริย์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณหน่อย ถ้าตรงฟังต่อ ถ้าไม่ตรงก็ฟังได้ แต่นี่อาจจะไม่ใช่ข้อความที่ต้องการส่งถึงคุณนะคะ ถ้าตรงฟังต่อนะ ขอเช็คพลังงานก่อน โอ้โห ช่วงนี้ รู้สึกว่ากระวนกระวายใจเนาะ รู้สึกเหนื่อยๆหนักๆ รู้สึกใจร้อนขี้หงุดหงิดบ่อยๆนะเราอะ <laughs> ใจร้อนขี้หงุดหงิดนะคะ กระวนกระวายเหมือนมีเรื่องที่ทำให้ใจวุ่นวายนะ ปาฏิหาริย์อะไรนะที่กำลังจะเกิดกับคุณ เอ้ย เดี๋ยว มองว่าคุณน่ะ ถ้าเกิดว่ามีพรใดที่คุณได้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอกับ พญานาคราช หรือปู่ฤาษี หรือพระที่คุณนับถืออะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่คุณนับถือที่คุณเคยไปขอพรไว้ ด้วยความวุ่นวายใจของคุณน่ะ ที่คุณรู้สึกไร้ที่พึ่งจนคุณต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เหมือนกับว่า สิ่งเหล่านั้นกำลังช่วยเหลือคุณอยู่นะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ แต่ทั้งหมดเนี้ยก็ต้องบอกว่าท่านช่วยได้เท่าที่ท่านช่วย อันนี้คือ สิ่งที่ ท่านอยากบอกอะเนาะ ใดๆมันอยู่ที่ คือช่วยได้แบบไม่เกินแรงบุญเราอะ นี่ไง มองว่า เรื่องยากๆที่คุณเจอตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจ ความเหนื่อยจากการทำงาน แล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ใจต้องการ ความสับสนวุ่นวายใจ เริ่มคิดว่า คุณจะก้าวต่อไปบนเส้นทางนี้ดีไหม หรือจะเปลี่ยนดี ตอนนี้อาจจะมี ผู้คนหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือแบบฟุกๆนะคะ แบบที่คุณก็ไม่คิดว่ามันจะเกิด อันนี้คือปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเกิดกับคุณนะ พลังงานของคุณคือวุ่นวายใจ แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่ อาจจะมาในรูปแบบของความฝัน อาจจะเป็นคำแนะนำจากคนใกล้ตัว คุณอย่าได้ละเลยสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดนะ อาจจะเป็นข้อความบางข้อความ ที่เข้ามาสำหรับคนที่ไม่ได้มีแบบเรื่องโชคลาภอะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะมาในรูปแบบเหล่านี้ <laughs> คุณต้องลองสังเกตสิ่งรอบตัวดูนะคะ อีกหนึ่งใบเนาะ มีพญานาคขึ้นมา2ใบนะคะ มีพระแม่ธรณีขึ้นมาอีก มีเทวดาประจำตัวคุณขึ้นมาด้วย คุณไม่ว่าคุณจะเจออะไรอะขอให้คุณจงเชื่อมั่นและมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมานะคะ คุณเป็นคนมีของเก่าเยอะ สร้างสมบุญบารมีมาดีมาก ทุกครั้งที่คุณเจอเรื่องร้ายๆ หรือเจอเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันยาก ให้หาเวลานั่งนิ่งๆ อยู่เงียบๆคนเดียวนั่งสมาธิดูบ้าง แล้วจงอธิษฐานขอพรตอนจิตนิ่ง แล้ว คุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะ อันนี้คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณร้องขอ แต่ขอให้ทำตอนจิตนิ่ง ไม่ได้ทำตอนที่ใจกระวนกระวาย จะเอาอะไร เอาให้ชัดๆค่ะ กังวลใจเรื่องไหน เอาให้ชัดนะคะ คือ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์กำลังคอย ช่วยเหลือคุณอยู่อะ จริงๆนะ นี่คือข้อดีของคุณน่ะ นี่คือข้อดีของคุณคือเป็นคนมีของเก่าเยอะ เป็นคนมีของเก่าเยอะ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็ค เดี๋ยวขอเพิ่มเติม อีกสัก2ใบแล้วกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านะคะ กำลังจะมาถึง ขอแค่ตอนนี้คุณอดทนแล้วก็ใจเย็นให้มากกว่านี้ คือเป้าหมายเหมือนเป้าหมายที่คุณกำลังพยายามอะ ที่คุณกำลังไขว่คว้าแล้วคุณบอกว่ามันไม่ได้สักทีอะ มันจะมาถึงเร็วกว่านั้นค่ะ มันจะมาถึงเร็วกว่าที่คุณคิดอะ ขออีก1ใบนะ แต่ว่า เหมือนคุณกังวลมากเกินไปตอนเนี้ย กังวลเพราะว่า ไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม มันดูเสี่ยงอะเนาะ มันดูยากอะ มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่มันเป็นไปได้ อ้าย ใบสุดท้ายมาเพื่อยืนยัน กรี๊ดเลย เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวคุณเลย เพื่อช่วยให้คุณทำเรื่องนี้สำเร็จ ไม่ว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่ตอนนี้ลุยเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวจริงๆ คือตั้งแต่เปิดไพ่มามีแต่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ไพ่2ชุดก็เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องของ พลังจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะเชื่อแบบไหนก็ตามสิ่งเหล่านั้นคอยช่วยเหลือคุณอยู่แน่นอนค่ะ ลุยเลย อ้าว จบ ครบ ถ้วน แล้วถ้าใครชอบการเช็ค พลังงานแบบนี้หรืออยากดูดวงกับพี่เก๋ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ถ้าใครชอบการดูดวงแบบนี้นะคะ แบบฮิวใจฮิวใจนะ สวัสดีค่ะ